ดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะวันยินดีต้อนรับสู่ช่องของน้องยิ้มนะคะ วันนี้พามาชมกับรถเล็กประหยัดน้ำมันนะคะ Toyota Vios 1.5 mid นะคะ คันนี้ราคาดี 379,000 บาท จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะคะ ผ่อนนานสูงสุด 84 งวด และมีดอกเบี้ยพิเศษสำหรับคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ นี่ฟรีดาวน์ไปเลยนะคะคันนี้ช่วยเต็มที่ดันให้ทุกเคสเนาะ คันนี้นี่เป็นรถเล็กที่ประหยัดน้ำมันนะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟเลี้ยวต่างๆนะคะ ไฟตัดหมอกนะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบนะ คุณลูกค้าถ้าชอบนะ มาจัดได้เลยนะคะ ก่อนปล่อยนะคะ ยางเราเปลี่ยนให้ใหม่นะ เป็นของดันลอปนะคะ อันนี้เปลี่ยนยางเดี๋ยวจัดการทำให้เนาะ บริษัทเพชรยนต์ไม่ใช้ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ จะใช้เป็นยางพวกดันลอปมิชลินต่างๆ นะโยลันซ่าอย่างเงี้ย คันนี้นะคะ ทะเบียน 9045 นะ ก่อนปล่อยเราจะเปลี่ยนเป็นทะเบียนกรุงเทพนะคะ เราจะไม่ได้ใช้ทะเบียนป้ายระยองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูออปชันของเขาว่ามีอะไรกันบ้างนะ อันนี้ให้ดูยางแล้วก็แม็กก่อนนะคะว่าแม็กนี่รอยขีดข่วนแทบไม่มีเลย ไม่มีเลยดีกว่า อันนี้คือรถรับแรกเข้านะคะ การเฉี่ยวชนก็ไม่มีการันตีตัวรถตัวถังให้นะคะ คันนี้ยางขนาด16 15 นิ้วนะคะพี่ เป็นยางปี 2024 ทุกอย่างยังอยู่เดิมโรงงานหมด เดี๋ยวยิ้มพาชมทุกๆจุดนะคะ ว่า แม้แต่รอยเฉี่ยวรอยชนเราก็ไม่มีนะ นี่ คันนี้มาพร้อมกับกล้องหลังให้ มีกล้องหลังให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าพี่ท่านไหนชอบนะคะ 0802094196 นะ ยิ้มทิ้งเบอร์ แล้วก็เบอร์นี้นะคะ 0802094196 สามารถแอดไลน์ได้ทั้งหมดเลย เดี๋ยวเราไปดูออปชันของเขาภายในกัน คันนี้นะคะออปชันพวงมาลัย multifunction เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟัง นะคะ พวงมาลัย multifunction นะ เกียร์เป็น CVT นะคะ 6 speed นะคะพี่เป็นเกียร์ออโต้นะ ไมล์รถอยู่ที่ 89,000 กิโล เข้ามาใหม่ แอร์เย็นดนตรีเพราะนะคะ จอวิทยุนะคะ ยอมรับนะคะ สามารถเชื่อมต่อ FM AM นะคะ สามารถเชื่อมต่อ FM AM ตรงนี้ใส่ CD ได้ทั้งหมดเนาะ แล้วก็มีกล้องบันทึกหน้าจอมาให้เรียบร้อยนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะ เบาะหนัง นะคะ มีถุงลมนิรภัยให้ครบนะคะ ตรงนี้จะมีแอร์แบ็กให้เหมือนกันนะคะสำหรับผู้โดยสารนั่งด้านหน้าด้านหลังนะคะ คอนโซลด้านหน้านะจ๊ะพี่จ๋า ตรงนี้ จะเป็นหนังตัดกับสี pink gold ตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวยิ้มจะพาชมห้องเครื่องนะคะ ว่าห้องเครื่องของเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ แล้วส่วนตรงนี้จะเป็นที่ปรับกระจกนะคะ ทุกอย่างยังใช้งานได้ปกตินะพี่นะ คันนี้รถมือเดียวป้ายแดงสามารถเช็คตรวจประวัติได้ทั้งหมดเลยนะจ๊ะ ไปจ้ะ เดี๋ยวเราไปชมกัน อันนี้นะจ๊ะพี่เอกสารทั้งหมดนะคะ คู่มือรถต่างๆนะ ดูได้เลยนะพี่นะ ของเรามีให้ครบจบนะคะ นี่คู่มือมีให้ครบทุกอย่างนะ คู่มือประกันต่างๆนะคะ เอกสารมีให้หมดเลยนะ ถุงลมตึ๊ดๆทุกอย่างนะคะ คู่มือคือเอกสารชัดเจนนะคะพี่ คือไม่ซื้อรถกับยิ้มนะ ซื้อกับยิ้มแล้วก็บริษัทเพชรยนต์นะ การันตีตัวรถตัวถังให้ทั้งหมดเนาะ ทุกอย่างชัดเจนตรวจสอบความเป็นมาของตัวรถได้นะคะ การันตีให้เลยรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วมเนาะ ทุกอย่างยังอยู่ครบ อันนี้ให้ดูเลยพี่ รถแรกเข้ามาว่า สภาพเขาแบบเนี้ย ไม่ซื้อได้ยังไงใช่ไหม นี่นะคะ กว้างขวางเลยทีเดียว จะขับในเมืองหรือไปต่างจังหวัดนะคะ มีความประหยัดน้ำมันประหยัดน้ำมันเลยนะคะ อุปกรณ์ต่างๆของในรถนะคะ เช่นนะคะพี่ยังอยู่ครบเลย เช่นพวกยางสำรองต่างๆ อุปกรณ์อะไหล่รถนะ ยังมีให้ครบ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกัน เรามาถึงห้องเครื่องแล้วนะคะพี่ ห้องเครื่องนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง 1,500 นะคะ Toyota Vios นะ ขับถือว่านิ่มไหมก็ยังมีความนิ่มแต่ยังมีความโคลงเคลงหน่อยเนาะ เวลาการเร่งนะคะ มันจะมีพุ่งหน่อยนะคะ มันจะแบบพุ่งๆนิดหนึ่ง แต่ถามว่าใช้ดีไหมก็ถือว่าตอบโจทย์ อะไหล่ก็หาง่ายนะคะ อะไหล่หาง่ายประหยัดน้ำมันนะคะ ซ่อมศูนย์หรือว่าลูกค้าอยากไปซ่อมอู่นะคะ อะไหล่ทุกอย่างมีให้ทุกอู่เลย Toyota Vios กับ Altis นี่ถือว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์นะในการหาอะไหล่รถยนต์นะคะ ในการซ่อมนะคะ แล้วก็อะไหล่ไม่แพงด้วยนะพี่นะ น้ำมันเครื่องของเหลวก่อนปล่อยนะคะ เปลี่ยนถ่ายให้ทั้งหมดนะคะ นี่เวลาชักนะคะ ทุกอย่างนะคะ ควันไม่มีไหลนะพี่นะ ควันไม่ไหลนะ น้ำมันเครื่องอะไรชักมานะคะ ไม่มีไหลไม่มีควันย้อนขึ้นมานะคะ นี่ ก่อนปล่อยแบตเตอรี่นะคะ เราจะเช็คค่าแบตให้นะคะ เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ทุกอย่าง พี่ดูสปอตเม็ดอาร์คคานหน้านะคะ ทุกอย่างสียังเท่ากันหมด นี่เลย คานหน้าสีเท่ากันนะคะ สปอตเม็ดอาร์ครูต้องกลมเรียงสวยนะคะ มันเป็น robot ปั๊มมานะจ๊ะ นี่เม็ดน็อตเนิร์ดทุกอย่างยังอยู่คงเดิมนะคะ และตรงนี้นะคะ เดิมนะคะ ป้ายมอกทุกอย่างมีครบแผ่นเพจทุกอย่างมีครบนะคะ การันตีให้เลย และของเรามีการตรวจรถให้นะคะ 274 จุดเลยนะคะ เป็นบริการของทางบริษัทเพชรยนต์นะคะ เดิมหมดนะคะ อะไรที่เสื่อมสมรรถภาพนะคะ ก่อนปล่อยเราเช็คตรวจเช็คให้ทั้งหมดได้รถดีแน่นอนนะคะ ซื้อไปขับไปยาวๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูท้ายรถกัน ไปดูอะไรกันไปจ้ะ อันนี้จะเป็นโซนห้อง อะไหล่รถเนาะทุกอย่างยังใช้งานได้ปกตินะ ดูการใช้งานนะคะ นี่อะไหล่อยู่ครบนะ อันนี้คือรถแรกเข้านะคะ ว่าให้พี่ๆดูเลยว่า ไม่มีแม้แต่รอย ไม่มีแม้แต่เฉี่ยวชนนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบนะ กับรถเล็กกระทัดรัดแล้วก็ราคาดี แบบนี้ผ่อนสบายกระเป๋า มาจัดได้เลยผ่อนนานสูงสุด 84 งวดตลอดอายุสัญญาเลย เครดิตดีมทำฟรีดาวน์ให้ หรือเบื้องต้นไม่มีเครดิตช่วยดันฟรีดาวน์ให้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะพี่ๆ Vios มีให้เลือกหลายคันเลย ไม่ได้มีแค่คันนี้คันเดียว อยากได้เรทราคาเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่ ทักโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม มีรถให้เลือกมากกว่า 500 คัน บริษัทเพชรยนต์เปิดมา 26 ปีแล้วนะคะ ที่ดินก็ที่เขา รับรองว่าคุณลูกค้าได้รถดีแน่นอนสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ